แม่ ผมจะไลฟ์สดตั้งใจสดไลฟ์สดขายยาดมให้แม่นะครับ ต่อไปนี้
จ้า นี่อ๋อ
<laughs>
พอเจอแม่ฉันหลายรอบแล้วนี่
เจอโอ้เจอ
เป็นไงแม่วัยรุ่นปะ
แม่วัยรุ่น
แม่เขาโคตรเท่อะครับ
ลูกกับงามเลยแม่
ว้า
เดี๋ยวเขามาไล่แล้ว
คือปากหวานแท้ล่ะคือมือนี่ คือแบบคือให้หลายอย่างจังอะคือแบบว่าทั้งชมแล้วก็ให้ของแล้วก็อะไรเงี้ย
อย่าลืมนะครับคุณ
ทำไมวันนี้ใจดีจังอะกินอะไรมาเมื่อเช้าอะกินบ่อยๆไหม
อ๋อ
เมื่อเช้ากินอะไรกินข้าวกับอะไร
มื้อเช้าบอก มื้อเช้ากินอาหารเครื่องบินอาหารกล้องเครื่องบิน
นั่นไง มันคือเมนูอะไร
กะเพราหมูสับ
เห็นไหมทุกวันนั้นต้องกินกะเพราหมูสับทุกวันนะรู้ปะ
โอเคอ่ะ
ถ้าจะใจดีขนาดเนี้ย
จะตั้งใจกินหมูสับสู้มือ ขอบคุณคุณแม่นะครับ คุณแม่
โอ้โห เป็นคำพูดที่เรียกหวานเอามากๆกันเลยค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับหนุ่มบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะที่เรียกแม่ของสาวเบสว่าแม่นะคะผมเนี่ยจะตั้งใจไลฟ์สดขายยาดมให้แม่นะครับต่อไปนี้เบสนะคะเลยบอกว่าเธอเจอแม่ฉันหลายรอบแล้วนี่เบสเลยถามนะคะว่าเป็นไงแม่เนี่ยวัยรุ่นป้าหนุ่มบิ๊กนะคะก็เลยบอกว่าลูกก็งามได้แม่คุณผู้ชมคะซึ่งนี่ก็เป็นช็อตที่ทั้งสองคนเนี่ยออกมาไลฟ์สดด้วยกันภายหลังจากที่หนุ่มบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับสาวเบนรักวนีหรือว่าเบสคำสิงห์นะคะคู่เพื่อนซีทั้งสองคนเนี่ยไปถ่ายพรีเซนเตอร์ด้วยกันซึ่งก็คือยาดมคุณผู้ชมเชื่อว่าหลายต่อหลายคนเนี่ยน่าจะได้เห็นภาพโมเมนต์ทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังของสองคนนี้กันไปบ้างแล้วในโลกโซเชียลนะคะเพราะว่าแฟนๆที่เชียร์คู่นี้นะคะจิ้นคู่นี้ต่างก็มีการแชร์กันสนั่นเลยแหละคุณผู้ชมนอกจากนี้นะคะทั้งสองคนเนี่ยก็ยังมีการอ่านคอมเมนต์นะคะขณะที่มีการไลฟ์สดซึ่งก็เป็นคอมเมนต์นะคะจากแฟนคลับนี่แหละที่บอกให้ทั้งสองคนนะคะ support กันไปตลอดนะและทั้งสองคนนะคะก็แซวกันเรื่องความรักว่าปรากฏว่าเธอเนี่ยมีก่อนฉันซึ่งทั้งสองคนเนี่ยก็เถียงกันไปเถียงกันมาเรื่องแฟนคุณผู้ชมท่ามกลาง FC แฟนคลับนะคะเข้ามาคอมเมนต์กันมากมายทั้งบอกนะคะว่าบิ๊กเนี่ยจะไม่เปย์ใครถ้าไม่รักไม่ชอบ 100% คนนี้การกระทำของบิ๊กชัดเจนที่สุดวันนี้นะคะบิ๊กเร่งเครื่องเลยนะคะเนียนเลยนะบิ๊กเขินแม่ยายแล้วหนึ่งวันนี้หน้าสวยหล่อมากจ้ะลูกนะคะฉันเขินฉันเขินฟินตามเพียงขอให้ขยับจากเพื่อนเป็นแฟนหวานจังน่ารักงามอิหลีเนาะเบสนะคะคนที่ใช่ไม่ต้องพยายามรักอาคบกันเลยค่ะเชียร์แล้วก็มีอีกหลายต่อหลายคอมเมนต์ค่ะคุณผู้ชมค่ะจากแฟนๆนะคะเข้ามาคอมเมนต์ถึงโมเมนต์ของคู่เพื่อนนะคะสาวเบสกับหนุ่มบิ๊กกันอย่างมากมายอะยังไงเนี่ยเดี๋ยวเรานะคะไปฟังไลฟ์สดของสาวเบสกับหนุ่มบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กันที่มีการพูดแซวกันนะคะเรื่องของการมีแฟนกันค่ะ
17 support กันไปตลอดชีวิตนะคะ อู้ยจะทำใดพี่น้องขับห้าเพิ่นมีขวบมีแป้มากเข้ากับสิบกล้ามาไก่คนดอก
พูดยังไม่ได้มีเลยเนี่ย
สมมุติแล้วก็
ให้ได้มีก่อนค่อยมาพูดค่ะ
เอาคลิปก่อนว่าฉาย
ทำไมกลัวฉันมีอะไรขนาดนั้นปรากฏว่าบิ๊กมีก่อน
ซ้ำฉายซ้ำ
ปรากฏว่าเธอมีก่อนฉันจบข่าว
มีไม่ได้หรอกอันตราย
อันตรายอะไร
เอามันจะผิดกฎไงเพื่อนบอกว่าใครเพื่อนมีก่อนมันแพ้อันนี้ก็ปีหนึ่งแล้วยังไม่มีใครเลยแต่ว่า
อ้าวเธออาจจะมีก็ได้แต่ไม่บอกฉันถูกปะหรือฉันอาจจะมีก็ได้แต่ว่าฉันไม่ได้บอกเธอเห็นปะมันก็เกิดขึ้นได้ถูกปะ
โอ้ แล้วเหตุผลอะไรถึงจะไม่บอกบอกได้หมดเสมอ
อ่ะแล้วมันจะอยู่ๆแบบเธอฉันมีแฟนแล้วฉันคบกับคนนี้อย่างนี้หรอมันก็ไม่ใช่เรื่องปะ